สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องมาเข้าสวนจ้ะ พามาเบิงสวนผักหน้าหนาวพี่น้อง ปลูกหยังก็ง่ายจ้ะ ช่วงนี้อากาศมันเอื้อเนาะจ้ะเนาะ ก็เริ่มลงมือปลูกหลายอย่างแล้วจ้ะ แต่ว่าแม่ต้อยนี่ปลูกไว้กินเบิดปีละพี่น้อง สวนน้อยๆทางหน้าบ้านนั่นปลูกไว้เบิดปี แต่ว่าช่วงหน้าหนาวก็สิขยายออกมาแหน่จ้ะ อันบักหุ่งเหลืองๆนี่พี่น้องยามมันสุกมันสิเป็นสีใดผู้ผู้ผู้ใดมี ผู้ใดเคยปลูกคอมเมนต์แหน่เด้อจ้ะเด้อ เพราะว่ามันเหลืองอยู่เลยนะจ้ะบ่รู้ว่ามันสุกมันสิเป็นจั่งใด มีแต่คนมาถาม อันนี้เป็นผักชีจ้ะ ผักชีหอมพี่น้อง อันปลูกใส่กะละมังร้าง ปลูกใส่กระถาง เกิดดีแรงจ้ะพี่น้อง ปลูกหว่านถี่โพดแล้วล่ะ หว่านลงดินช่วงฝนเร่งๆว่างหั้นมันบ่เกิดนะจ้ะ ก็เลยหว่านใส่กระถางลองเบิ่ง ผัดหว่านหนาเกินพี่น้อง สิได้หลกกินแล้วล่ะ อายุมันแค่ยี่สิบมื้อจ้ะพี่น้องนี่ หว่านมื้อวันที่สามสิบตุลา ก็ใส่ดินวิธีปลูกของแม่ต้อยก็ใส่ดิน ดินก็ดินธรรมดานี่ล่ะจ้ะ ดินหน้าดินนี่ล่ะ ผสมกับเศษเอาใบไม้ลงทางใต้จ้ะ ดินก็ผสมกับดินที่ปลูกดินเก่านะจ๊ะพี่น้อง เอาดินใหม่สมกับดินเก่า เพราะว่าสิปลูกผักไว้หมุนเวียนไว้ตลอด ใส่ก็บ่ต้องใส่เต็มกระถางปานใดเด้อพี่น้องเด้อ ใส่จักเหลือไว้จักนิ้วหนึ่งจ้ะ แล้วก็หว่านเมล็ดลงเลย แล้วก็ปกด้วยขี้ไก่แกบพี่น้อง มันเกิดขึ้นมามันก็สิได้กินปุ๋ยกินฝุ่นรอบเดียวเลยจ้ะ ก็ได้กิน แค่ยี่สิบมื้อก็ได้กินพี่น้อง พาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้า ตื่นขึ้นมาก็เข้าสวน ไผก็ให้กินนำแหน่เด้อบักหุ่งสุกเหลืองๆเพิ่นว่ามันมันนานสุกแรงพี่น้องบ่รู้ว่ามันสุกเป็นแนวใด ตัวนี้สิเป็นผักชีลาวจ้ะ วิธีปลูกก็สิคือกันนั่นล่ะพี่น้อง เอาดินใส่กระถาง ดินก็บ่ได้หมักได้หยังดอกพี่น้อง ก็จ่งไว้จักนิ้วหนึ่ง นิ้วมือเรานี่ล่ะพี่น้อง นิ้วมือหนึ่ง ก็หว่านเมล็ดลง ข้อยบ่ได้มาน้ำบ่ได้แช่น้ำอิหยังเด้อพี่น้อง ซื้อมาก็หว่านเลยจ้ะ แล้วก็ใส่ขี้ไก่แกบที่ซื้อมา กระสอบละยี่สิบห้าบาทล่ะพี่น้อง ปกเทิงหนาหนาเลยจ้ะ มันเกิดมามันก็สิได้กิน แค่รดน้ำให้สม่ำเสมอพี่น้อง ช่วงแรกบ่ต้องรดเปียกแรงดอกจ้ะ เอาพอชุ่มส่ำหนึ่งจ้ะ เพราะมันบ่แห้ง ก็ปลูกง่ายง่ายก็ได้กินพี่น้อง คือวงเล็บว่าหน้าหนาวก็บ่จักเนาะ ช่วงหน้าฝนนี่ปลูกลงดินนี่มันน้ำแช่หลายมันก็เน่าเบิดจ้ะ รากเน่าเปื่อย ผักก็ได้ ก็เริ่มขยายออกไว้เรื่อยเรื่อยจ้ะ ก็พอได้ให้หมู่กินนำ บ่ได้ขายญ้อนดอกพี่น้องผักสวนครัว ผู้ใดมาถามก็เข้ามาเก็บเอา อายุส่ำกันจ้ะ ปลูกมื้อเดียวกัน สำหรับผักชีลาวนี่ ยี่สิบมื้อจ้ะ ยี่สิบมื้อก็พอหลกกินแล้ว หลกกินแล้วล่ะพี่น้องผักชีหอม หลกไปกินกับป่นมื้อวานนี้ เวลาหลกหญ้าถอนหญ้าก็นั่งกะตั่งพี่น้อง เฮ็ดเล่นไปมื้อเล็กมื้อน้อยจ้ะ ซะ ดีกว่านั่งท่าลูกค้าซื่อซื่อ เฮ็ดเข้าสวนข้างบ้าน แต่ว่าบ่ได้ไปเฮ็ดอยู่หลังบ้านดอกพี่น้อง เพราะว่าต้องเฝ้าหน้าร้านขายของนำ พ่อใหญ่ชัยก็เตรียมตัวลงไปสวนอยู่นา ไปเปิดน้ำรดสวน เบิดฝนแล้วก็ต้องรดจ้ะ มื้อเว้นมื้อพี่น้อง สวนบักพร้าว บักขาม ข่าแหน่ ต้องรดจ้ะ กระถางก็ย้ายออก ปรับพื้นที่ใหม่พี่น้อง ดอกไม้ก็เซางามแล้วจ้ะ ช่วงฝนเร่งเร่งหว่างหั้นดอกไม้ก็เปื่อยมันรากเน่าพี่น้อง คะน้าใส่ขี้หมูให้มื้อนั้นกับลูกชายถ่ายคลิปให้ งามแล้วจ้ะ สิพอตัดกินแล้วล่ะพี่น้อง กำลังพอดีกินจ้ะ สำหรับหอมเลยก็ให้ขยายไว้หลายหลายก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ที่อยากได้ก็ใจเย็นเย็นจ้ะ มันก็ยังบ่ทันเต็มที่ มันเพิ่งติด เพิ่งกำลังแตกกอนะจ้ะพี่น้องนี่ ม่วน หมู่แนมเห็นนี่คือปลูกใหม่จ้ะ จั่งสิได้หลายหลายคน ก็สิขุดแปลงข้างบ้านขยายไว้นำ ก็สิส่งให้พี่น้องเราช่วงประมาณหลังปีใหม่พู้นล่ะจ้ะ คือสิได้อยู่ ผู้ที่อยากได้เนาะก็ยังบ่หลายคนดอกจ้ะ ปีนี้หาพันธุ์ยากเติบอยู่สำหรับหอมเลยมันอากาศบ่ให้ สะระแหน่ใช้ยอดมันเหน็บพี่น้อง คราวเดียวก็แตกงามแล้ว ได้เก็บกินแล้วจ้ะ อย่างบ่ปลูกก็ปลูกสามอย่าง เพราะว่าบ้านนอกเรามักกินป่นกินลาบจั่งซี้นะพี่น้อง ต้องมีสะระแหน่ มีต้นหอม แล้วก็ผักหอมเปรย์จ้ะ เพิ่นเอิ้นว่าหอมรวมสามอย่างเนาะพี่น้อง ไว้ท่าใส่ลาบ ลาบเป็ด ลาบไก่ ต้มเป็ดนี่ล่ะ บ้านนอกเรา ป่นกบป่นปลา อากาศดีผักก็เริ่มงามพี่น้อง คะน้าก็ได้มาใหม่ก็ปลูกใหม่เรียบร้อย ได้มานำยายองค์ที่เฮ็ดคลิปลงมื้อวานนี้ล่ะพี่น้อง อากาศกลางวันมันแดดแรงก็ต้องหาแนวคลุมไว้นำก่อน ปลูกทีแรกก็ได้ จักสองมื้อก็จั่งเปิดจ้ะ รถก็หลายแต่เช้าเลยพี่น้อง นี่หอมเลยกำลังแตกกอจ้ะ กำลังตั้งตัวได้ ปลูกใส่ต้นเดียวต้นเดียวพี่น้อง ทางหน้าก็สิรกออกเบิดจ้ะ ไปขยายปลูกไว้ทางข้าง ให้ได้หลายหลาย ให้ได้หลายที่สุด นั่นลูกค้ามาขอหอมพี่น้อง เพิ่นซื้อกุ้งมาแต่ตลาดนัด ลืมซื้อหอมว่าซั้น เอื้อยต้อยขอหอมแหน่เพิ่นว่า ขอก็เก็บเอาเลยจ้ะ ลางเทื่อก็กลางคืนก็บ่มีหม้องซื้อ เพิ่นก็มาเก็บ พวกเพิ่นกินก้อยดึกก็ว่าเก็บเอาโลดบ่แพงดอกว่าพี่น้อง ปลูกไว้ให้กิน บ่ได้ขายดอกจ้ะ บักพริกเทิงกองดินนี่ก็เป็นหน่วยดกดีอยู่พี่น้อง <laughs> เก็บซุมื้อ พ่อใหญ่เลาก็มักเก็บบักพริกอ่อนไปกินพ่อข้อยพี่น้อง ถ้าอากาศหนาวหนาวก็สิงามไวใหญ่ไวอยู่พี่น้อง ก็อดใจท่าจักคราวสำหรับผู้ที่อยากได้พันธุ์หอมเลยจ้ะ เห็นคอมเมนต์มาหลายคนอยู่ ผักปังก็เก็บลวกเรื่อยๆพี่น้อง มีประโยชน์จ้ะ แต่ว่าน้องเต้ลูกชายแม่ต้อยเพิ่นบ่รู้กิน <laughs> เพิ่นว่ามันเป็นมื่นๆจั่งใดดอกแม่ว่าซั้น ลวกให้ลูกกิน เพิ่นสิมักกินแต่ผักคะน้าจ้ะ กับผักบุ้ง กับผักกวางตุ้งพันดอก เพิ่นมักก็เลยเน้นเน้นปลูกแต่ม่วนนี้จ้ะ ก็หน้าหนาวแล้วไผปลูกหยังแหน่ก็คอมเมนต์ได้เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ถ่ายรูปงามๆส่งมาให้พี่น้องเราเบิ่งนำก็ได้ ส่งมาทางเพจ เดี๋ยวแม่ต้อยสิตัดต่อเป็นคลิปลงให้พี่น้องเราเบิ่ง เพื่อเป็นแนวทางเนาะ ปลูกผักหน้าหนาวมันก็งามพี่น้อง งามทุกอย่างจ้ะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจ้ะคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะ ขายของก่อน สวัสดี